เขามานั่งกินน้ำลำไยน้ำมะตูมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ขายเหรอ ไม่มีเลย แล้วมีน้ำอะไรบ้างอะ แล้วพวกเสือสิงห์กระทิงแรดมีไหม <laughs> น้องเขาไม่เข้าใจมุกเรา เอามาดูไฟจะแดงไหมอันนั้น นานไฟแดงมืออาชีพจริงๆครับ
บ่น่าเสือนอว่าเอาสิทธิ์มาป้อนกันอ่อนนาจากราน ประบานว่ามีคุมาสุอยู่ใต้ ให้เขาเว้าจาให้ถืบชะตาถืบใจพอตบลุมความหะแล้วขึ้นบ่ได้ นึกใจอยู่เดนอ ว่าโอระนอนางเอ้ยเจ้ากับเคยขึ้นนำอยู่แมนบ่มหาเจ้าที่เกิดที่ก็ได้ดอนวายย้อนวายย้อนบุญผัดลาเดนะ พานมนะโบปอม
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
คือการ
ช่องโดโด้พาเที่ยว
อยู่เนาะคือฮะที่รอที่ฝัน
พาเที่ยวไปไม่กลับบ้านยามค่ำคืนฮะ
ให้บุญผัดลา
เราอยู่ที่สัตหีบฮะ กำลังมุ่งหน้า ไปหา คุณตู่ แต่ว่า ทุ่มกว่าแล้วเดี๋ยวเราหาข้าวกินก่อนฮะ ก็เลยมาหมุดหมายนักเดินทางนะฮะใครที่ผ่านมาแถวโรงเรียนชุมพลจะไปสัตหีบเนี่ย ตรงเนี้ยตรงไปนู่นไปสัตหีบ หมุดหมายนักเดินทาง ยามค่ำคืนข้าวต้มนายหนึ่ง ร้านข้าวต้มนายหนึ่งสาขา2เดินเข้ามาเลยครับ ครูตั๊ก ไปหาที่นั่งกันเรียบร้อยแล้ว คนเยอะอ่ะคนแถวเนี้ย ร้านข้าวต้ม แบบ นี่เลยแบบที่เราใฝ่ฝันหาเลย เราจะ มีหน้าร้านแบบเนี้ยมีผักให้ดูมีผักให้เลือกเนาะ ประมาณนี้ ฮันนี่นี่นั่งอยู่นี่แล้วครับ นี่ คุณคนเยอะพอสมควรนะแปลว่าเป็นร้านที่ ยอดนิยมของคนแถวนี้เนาะ น้องนี่ผมอยู่ที่ไหนครับเนี่ย สัตหีบ สัตหีบแล้วใช่ไหมแต่ตรงนี้บางเลยนะ บางเสร่ ใกล้ๆโรงเรียนชุมพลใช่ไหม โรงเรียนชุมพลทหารเรือ นี่ฮะ เพราะว่าร้านเขานั่งข้างในก็ได้นะ
เนี่ย
แต่ข้างนอกลมเย็นจังเลย
ใบพัดใบ
ลมเย็นจังเลยใกล้ทะเล คุณผม เอาไข่เจียวให้โดโด้ด้วยนะไข่เจียว ข้าวต้มในหนึ่ง
ก็
นี่ฮะ ของเขา สาขา2บางเสร่ บุตรหมายนักเดินทางยามค่ำคืน แปลว่าเปิดเย็นนั่นแหละ เพราะว่าบรรยากาศร้านแบบเพิ่งเปิดเลย กับข้าวหลากหลายฮะ เมนู โอ้ เป็นร้อยๆอย่างละมั้งเนี่ย เมนู อ่ะ เดี๋ยวดูครูตั๊กจะสั่งอะไร
ผัดผักบุ้งหมูกรอบแล้วก็ยำปลาหวาน
อืม
สี่อย่างพอละ
อืม ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
3ถ้วย
น้องคะ น้องน้อง
มาดูบรรยากาศของร้านเข้ากัน บรรยากาศแบบ นี่เขากำลังทำอะไรอยู่ ขอดูหน่อยนะฮะ ทอดอะไรฮะเนี่ย
ทอดไก่เหรอ
อ๋อ ทอดไก่ ไก่ทอด ข้างหลังนั่นเมนู อันนี้ทอด ข้างหลังนั่นผัด บรรยากาศของร้านเขา เปิดกี่โมงครับเนี่ย
5 โมงอะ
5 โมงถึง
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนทุกวัน
ไม่ครับมันมีวันหยุดอยู่ครับแต่ว่าไม่แน่นอน
ไม่แน่นอน ผ่านมาเห็นไฟปิดก็แปลว่าหยุด <laughs> ไม่น่าถามเลย อ๋อ นั่นทอดไก่ เอามาดูไฟจะแดงไหมอันนั้น นานไฟแดง มืออาชีพจริงๆครับ ไฟแดง เขาบรรยากาศดีนะ ครัวอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วก็ส่วนมากแขกจะนั่งข้างนอก เพราะข้างนอกลมพัดเย็นสบายดีครับ ข้างในเขาก็มีสองคูหานะ ท่าทางจะขายดี สงสัยดึกๆลูกค้าเยอะใช่ไหมเนี่ย เขามานั่งกินน้ำลำไยน้ำมะตูมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไม่ขายเหรอ ไม่มีเลย แล้วมีน้ำอะไรบ้างอะ แล้วพวกเสือสิงห์กระทิงแรดมีไหม <laughs> น้องเขาไม่เข้าใจมุกเรา <laughs> โอเคฮะ เดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกัน เขาทอดอะไรขึ้นมานะ ทอดปลา
พอละเอาน้ำ
ไม่เอาน้ำขวดเล็กไหม
เอาไปชิมที่นู่นก็ได้ไปเลย
น้ำขวดเล็ก เออ โซดาขวดหนึ่ง
ได้ขวดนึง
น้องเอาน้ำขวดเล็กค่ะ
น้ำขวดเล็กกับโซดา เออ
ไปอาบน้ำนะลูกนะ
หลีเสียงแทบไม่ทันที่นี่ยังมี วัยรุ่นซิ่งนะ วัยรุ่นซิ่งอยู่
มันไปเดียว ไปเดี
ข้างในเขาก็น่านั่งคุณสะอาดดีข้างใน แต่ว่าทางนี้จะลมเย็น เขาเพิ่มความสว่างแล้วเขาเปิดสปอตไลท์ด้วย ทำให้บรรยากาศของร้านสว่างไสว ข้างหน้ามีไฟลาวเนาะ มีไฟลาวก็แล้วก็มีไฟสังเกตง่ายครับพอมาปุ๊บก็จะเห็นไฟสว่างสว่าง มาแล้วเมนูแรกของเรา ยำปลาหวาน มาแถวชายทะเลก็จะมีปลาหวาน ก็เลยถามเขาว่า ทำอะไรได้เขาบอกเอายำก็ได้หรือทอดเฉยๆก็ได้ ช้อนแจกช้อนแจกตะเกียบ
บอกอะไรชื่อหน่อย
กระดาษทิชชู่ ข้าวต้มมาแล้ว ข้าวต้มเขาอุ่นอุ่นใหม่ๆต้มเขาอุ่นใหม่ๆน้องบอกข้าวต้มร้อนนะคะ
ได้ไหม ไปอาบน้ำนอนนะ
<laughs> ข้าวต้มมาแล้วครับ ข้าวต้มเขาอุ่นร้อนมา เขาอุ่นร้อนมา เมื่อกี้เห็นเขาตั้ง อุ่นร้อนมาให้ทุก ก่อนเสิร์ฟ อันนี้มาแล้วอันนี้ผัดอะไรครับ ผักบุ้งหมูกรอบเมื่อกี้เห็นไฟแดงไม่รู้จานนี้เปล่านะไฟแดงๆ เดี๋ยวด้วย โอเค เพื่อนๆทานข้าวด้วยกันนะครับ พี่โดหิว ลุยเลย ไม่ต้องตักเยอะลูกเดี๋ยวล้นชาม เราร้อนเป่าก่อนนะพี่โดเป่าก่อนนะ น้องเขาเตือนแล้วนะว่ามันร้อนนะ
ร้อนนะลูกนะร้อนนะคะ
โอ้โห
ไม่กินนะลูกนะ
มีสองอย่างก็ตักสองอย่าง อันนี้คือ
เต้าหู้ขาว
เต้าหู้
ตาม
กุยช่ายขาว เต้าหู้กุยช่ายขาวหมูสับ กับข้าวเร็วกับข้าวเร็ว
ร้อนแล้วลูกนะค่อยๆนะคะ
โดกินแบบพระเหรอ ตักทุกอย่าง ตักทุกอย่างแล้วค่อย
เยอะมาก
ชิม อันนี้ยำ คือ
อืม
ก็คล้ายๆกุนเชียงเนาะ คล้ายๆแบบยำกุนเชียงนะ
ร้อนนะลูกร้อน ร้อนนะข้าวมันร้อนลูก
อืม
ร้อนนะลูกนะข้าวร้อนนะ ข้าวร้อนนะ
อืม
ร้อนนะ
อร่อย ก็ทำคล้ายๆยำกุนเชียงครับเพื่อนๆ
อืม
อืม อืม
ร้อนนะลูก ข้าวร้อนนะ
เขาทำน้ำยำอร่อยอะรสชาติดีอะ
เดี๋ยวมาทานด้วยกัน อร่อย
ตั๊กเลยสั่งข้าวต้มมาเลยอีกถ้วยหนึ่ง สั่งมาอีกถ้วยเขามารอไว้ก่อนเพราะว่า เขาอุ่นมาร้อนๆเดือดๆอุ่นมาให้ใหม่ทุกถ้วย ก็ สั่งมารอพี่โก้เดี๋ยวให้มันหายร้อน เมนูยำเขาเด็ด ชอบอันเนี้ย ชอบเมนูยำ
อืมอืม อืมอืม
บอกเพื่อนเลย เมนูนี้ต้องสั่ง แล้วก็ หรือไม่ก็เป็นเมนูยำอ่ะก็ทำน้ำยำ มากินเมนูผัด ถ้าทางน่าอร่อยนะ จากน้ำเนี่ยเขาผัดมันเข้มข้นคือเขาสั่งเป็นต้มยำ ต้มยำทะเลน้ำข้นร้อน
น้ำข้น เอ
ปลาร้อนๆเลย ต้มยำทะเลน้ำข้น ระวังร้อน อันนี้มาร้อนๆ
อืม ลูกเนน
ตะเกียบ
ประเลน อืม สวัสดี
เมนูผัดเขาถึงน้ำมันหอยดีอะ
น้ำมันหอย
ลองผักบุ้ง เอาสไตล์ไฟแดงของกระทะ ครับ ดูปู ใส่อะไรใส่กุ้ง ใส่กุ้งใส่กุ้งใส่ปลา มีกุ้งมีปลา อืม รสชาติดีพี่โร่งชอบเลยรสชาติคล้ายๆ ต้มยำมาม่า เข้มข้นมีปลาหมึกมีปลาหมึกมีกุ้งมีปลา กินปลา อืม โอ้
อืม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 
พวกชอบกินน้ำลำไยน้ำมะตูมเนี่ยสะใจแน่ อืม ลดโลกเลย
ฮะ เอาละกลับมา
ถ้าแบบเดินทางกลางคืนนะมาแบบ ง่วงง่วงซึมซึมนะเนี่ยซดต้มยำนี่นะโล่ง อืม อืม ตอนนี้เขามีผัดกับเต้าหู้ด้วยเนาะ มีเต้าหู้ด้วยกินเต้าหู้ อืม ไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับ เพิ่มไข่เจียวหมูสับ เราสั่งแบบง่ายๆกินง่ายๆกินกับต้มยำก็อร่อยไข่เจียวหมูสับ
ได้ไหม จบ เอออืม อืม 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 เมื่อไป
ลูกค้าเขา ทยอยมาเรื่อยๆฮะ เริ่ม ลูกค้าเริ่มเยอะ น้ำ ยำอร่อยมาก น้ำยำอร่อยมาก
ตื่น
ร้านนี้รสชาติถึง เหมาะกับ เป็นร้านข้าวต้มหน้าค่ายทหาร ต้มยำนี้สุดยอดเลย ซดน้ำต้มยำไม่เบื่อเลย มาแล้วครับไข่เจียว ไข่เจียวมาแล้ว กินไข่เจียวกับต้มยำก็สุดยอดแล้วรสระวังร้อน ไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับ ซอสพริก ซอสพริกบางเสร่ ไม่ใช่ซอสพริกศรีราชาก็กินที่บางเสร่
เวลา พร้อมถึงเสียง น้อย
ไข่เจียวกับต้มยำสุดยอด
นี่ ครับ
อร่อยแน่นอนครับก็ชิมรสชาติต้มยำแล้วว่ากินไข่เจียวต้องเข้ากันแน่นอน อิ่มอร่อยฮะหมดทุกอย่างเลย นี่คือ ซากอารยธรรมของไข่เจียว ให้ดูบรรดาซากอารยธรรม ร้านข้าวต้มนายหนึ่งอร่อยทุกอย่างนะ เดี๋ยวบอกเขาคิดตังค์ครับ มาดูกันว่า หมุดหมายนักเดินทางที่มาทาง สัตหีบ ผมว่าร้านนี้เขาก็น่าจะนั่นแหละเนี่ยว่าคนทยอยกันมา เห็นมาขับมาก็เลี้ยวรถเลี้ยวรถก็เข้าร้านนี้หมดเลยอะ แต่ว่ายิ่งดึกคนยิ่งเยอะแล้วเขาก็ น้องๆที่เขาเป็นพนักงานก็จะมีหลายคน แสดงว่าเตรียมการที่จะให้บริการกับลูกค้า จำนวนมาก
อนุสาวรีย์สุนทรทิพย
เท่าไหร่จ๊ะ
470 บาท
470 บาท ราคาถูกมาก ไม่แพงฮะกับข้าวตั้ง5อย่าง6อย่าง470 บาทเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับไป470ไม่แพงเลย อ่ะ เดี๋ยวเรา เข้าที่พักนะครับ เพื่อนๆครับมาถึงแล้ว เรามาถึงสัตหีบสวัสดีครับสวัสดีครับคุณตู่ วันนี้จัดงานคริสต์มาสละฮะ
บนแ
<laughs> จัดงานคริสต์มาสกัน
เหมือนเหมาเขาว่าแต่ว่าเขามีแค่ 6หลัง
มน
ฮะ
แต่เขาก็เต็มนะครับ ตอนนี้
เราอยู่ที่ไหนจาสอ
จากสอรีสอร์ท
รีสอร์ท
สอรีสอร์ท
นี่เราอยู่ที่นี่ฮะ
เมาจ่าสอ อะไรนะ Mountain View
Mountain View
รีสอร์ท
แล้วเรานอนไหนอะ
ของอาจารย์ห้องนี้
ห้องนี้ของคุณห้องนี้
ครับ เปิดแอร์ไว้ให้แล้ว
โอเค
เตรียมที่นอนไว้ให้แล้ว
โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็ค่ำมืดแล้ว เห็นคุณตู่คุณยุ้ยเขาก็กำลัง
คุณตู่คุณยุ้ย
ฉลองวันเกิดอยู่ วันเกิดไหม
เกิดอยากจะเคลม
เกือบอยากจะเคลม
เอ็ม
ประกันเอ้ยเคลมคนเจ็บวันนี้เลยต้องมา
มาจำ
งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อนๆค่อยชมบรรยากาศของที่พักนะฮะเรามาจากกรุงเทพ ก็เสร็จภารกิจเรื่องบ้านเรื่องอะไรของเราต่างๆครูตั๊กก็สบายใจ
14 ล้านใช่ไหมที่ขาย
<laughs> ยังไม่ถึง เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ชมบรรยากาศตอนกลางวันของรีสอร์ท แล้วเดี๋ยวเราจะไปไหนยังไงต่อ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ใครว่ากันอีกทีตอนเช้าครับ
ครับพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเปิดคลิปปุ๊บก็ลาเลยคุณยุ้ยไปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ครูตั๊กเอาถ่ายตั้งนานลืมเปิดไฟ
อุ๊ยอาจารย์หนูก็ดำมาสิ
เอาใหม่เอาขาวแล้วขาวแล้วขาวแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านต้มตำบ้านตัว
ส้มตำบ้านสวน
หนูลืมไปเอาผมปิดหน้าหนูจะได้เล็ก
หน้าปิด
หน้าเล็กๆใช่ไหม
อาจารย์
ทำแก้มบุ๋ม
ว่า
เจอกันคลิปต่อไปครับโด
ได้
ทำหน้าที่หน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยว
อืม
FC บอกว่าโดโด้ไม่ค่อยปิดคลิปเลย
วอนหลวงพ่อรวย เนี่ยสูนี่
ฝาก อะไรฝากกด
อะไร
Subscribe
อะไรเร็ว
ไปเร็วๆหนึ่งหนึ่งตองตั้ม
กดไลค์ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดใจให้เราเดินไปด้วยนะครับเดินไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ่น่าเชื่อเนาะว่าเอาสิทธิ์มาป้อนกัน อ่อนนาจากราน ประบาลว่ามีคุมาสุอยู่ใต้ ให้เขาเว้าจาให้ถืบชะตาถืบใจ เขาตบหลุมความหะแล้วขึ้นบ่ได้ นึกใจอยู่เด้นอ ว่าโอระนอนางเอ๋ย เจ้ากับเคยขึ้นนำอยู่แม่นบ่ มาหาเจ้าที่เกิดที่ก็ได้ดอนไว้ย้อนวาย ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พานมนะโบปอม คือสึกคือกันอยู่เนาะ คือหะที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาพาหะ ให้หะเฮาถือการทุกวัน ด้วยหายใจอยู่ใกล้ๆ กันจนพอมือตาย ได้ตำเนียงกับพอ บ่น่าเชื่อเนาะว่า อ๋อ นึกบอกตัดแต้มนอกจะพอกลับแม่ อันนี้แต่เป้าพันละเด้อน้องปลาย <coughs> โอ้ เฮากะตายหาเจ้ากะบ่ได้ตันเนาะว่า ให้แน่นกันเด้อล่ะ เฮาตมผูกเพเนาะโน้มตามมาเด้อ ว่าโอละนอนางเอ๋ย เจ้ากับเคยขึ้นนำอยู่แม่นบ่ มาหาเก้าที่เกิดที่ก็ได้ดอนไว้ย้อนว่า ย้อนบุญผลาเด้เนาะ พาเฮามาปกป้อง คือตึกคือกันอยู่เนาะ คือหน้าที่รอที่ฝัน ให้บุญผลาบ้าฮะ ให้ฮะเฮาเด้อก้าวทุกวัน ด้วยหายใจอยู่ใกล้ๆ กันจนพ่อมือตาย ได้ตำเนียงกับพ่อ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ